กวนกี่นาทีคะสำหรับมือใหม่ที่อยาก ต้มโจ๊กขาย ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาตอบคำถามของพี่ท่านหนึ่งนะครับที่ถามเข้ามาว่า มือใหม่ นะครับ อยากทำโจ๊กขายเนี่ยต้องกวนกี่นาทีขึ้นไป ก็วันนี้ผมจะจะมาตอบ คำถามของพี่ท่านนี้นะครับ ก็ผมจะเอาของทางร้านเราเนี่ยเป็นมาตรฐาน ก็คือว่าไม่ได้แบบว่าเป็นมาตรฐานนะเป็นตัววัดกลางๆนะครับให้พี่ๆเอาไป ปรับใช้กับของตัวเองนะครับ กวนกี่นาทีนะครับผมจะแยกออกเป็น สี่ ขั้นตอนกันแล้วกันสี่แบบก็แล้วกันนะครับ แบบแรกเนี่ยแบบข้าวขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับคือทำนิดเดียวครับคือข้าวแค่นิดเดียว ข้าวหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยอันนี้เป็นชุดขนาดที่ทำทานเองนะทำที่บ้าน นะครับ ชุดขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ สิบถึงสิบห้านาที นะครับ สิบถึงสิบห้านาทีชุดขนาดข้าวขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ใช้เวลากวนใช้เวลาต้ม นะครับ ส่วนชุดขนาดห้าร้อยกรัมหรือข้าวขนาดห้าร้อยกรัมเนี่ย จะใช้เวลาอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้านาที ทันไหมครับ ส่วนชุดขนาดหนึ่งกิโลหรือข้าวขนาดหนึ่งกิโล จะใช้เวลากวนอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้านาที นะครับส่วนข้าวขนาดสามกิโลขึ้นไป นะครับข้าวขนาดสามกิโลขึ้นไปเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้านาที นะครับ ทันไหมครับ ชุดขนาดข้าวขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม ใช้เวลากวนอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า นาที ข้าวขนาดห้าร้อยกรัมใช้เวลากวนอยู่ที่ สามสิบ เอ้ยขออภัยครับชุดขนาดห้าร้อย ห้าร้อยกรัมใช้เวลาอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ชุดขนาดหนึ่งกิโลข้าวขนาดหนึ่งกิโลใช้เวลาอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า นาที ชุดขนาด สามกิโลหรือข้าวขนาดสามกิโลจะใช้เวลากวนอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะครับ มีอยู่สี่แบบนะครับสี่ขนาด แล้วก็สี่ปริมาณ ทั้งสี่ปริมาณเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับข้าวที่เราเลือกด้วย นะครับ ข้าวที่เราเลือกด้วยแล้วก็ไฟที่เราใช้ด้วย นะครับถ้าเราใช้ไฟที่ ปานกลาง เราก็จะใช้เวลาต้มแบบเรื่อยๆ นะครับแต่ถ้าเราใช้ไฟแรงแล้วกวน เร็วๆกวนไม่หยุดนะครับก็จะใช้เวลาเวลาที่ลดลงมานะครับซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยขึ้นอยู่กับ กับข้าวที่เราเลือกแล้วก็ขนาดไฟที่เราต้มด้วยนะครับ จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับ การควบคุมไฟแล้วก็ข้าว ว่าเราใช้ข้าวน้อยหรือข้าวมากต้มข้าวน้อยหรือข้าวมากนะครับก็หลักๆนะครับสำหรับมือใหม่ ก็มีประมาณนี้ครับก็ลองเอาวิธีที่ผมแนะนำนะครับไปปรับใช้กับ กับ ร้านของพี่ๆได้นะครับหรือว่าร้านของเพื่อนๆได้นะครับเชื่อเหลือเกินว่า สิ่งที่ผมแนะนำ เบื้องต้นเนี่ย นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับ มือใหม่ที่อยากเปิดร้านโจ๊กแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นในการใช้ข้าวเนี่ยประมาณเท่าไหร่ก็ลองเอา ขั้นตอนหรือ อ่า วิธีการที่ผมแนะนำให้ลองเอาไปปรับใช้กับร้าน เพื่อนๆดูครับเชื่อว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ